ขอบคุณค่ะ
โอเคเมื่อกี้น้องน้องชื่ออะไรนะครับ ที่ถาม เอกวัตรนะครับ นี่แหละคือความกดดัน ใช่ไหมอ่านะครับ ต้องต้องต้องมองงี้ครับ น้องๆ ต้องแยกระหว่างอารมณ์กับความจริงนะผมผมแชร์อย่างนี้แล้วกันนะครับในในฐานะที่เราเราอยู่ในโหมดของเจ้าของกิจการแล้วก็มีโอกาส consult ด้วยนะครับ ต้องแยกเรื่องของอารมณ์กับเรื่องของสิ่งที่เราเห็นอยู่ข้างหน้า สิ่งที่เราเห็นข้างหน้าโดยส่วนใหญ่เวลาเรากดดันเนี่ย มันคือปัญหามันคืออุปสรรคที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยากจังวะ หรือหัวหน้าอะไรก็แล้วแต่ให้โจทย์อะไรมา มันคือปัญหาเราต้องถอดเรื่องของอารมณ์ออกมาก่อนเนาะ แล้วสิ่งที่เราเห็นมันคือปัญหามันคืออุปสรรคมันคือความท้าทาย น้องอยากทำงานเป็น career path สมมตินะวันนี้เราเข้าไปเป็นหนักของ junior อ่า junior engineer หรือ junior อะไรก็แล้วแต่เป็นครูฝึกสอนอะไรก็แล้วแต่ เราอยากจะเจริญก้าวหน้าในตัวเองเพิ่มมากขึ้นไหมครับ ถ้าเราอยากเจริญก้าวหน้าในตัวเองมากยิ่งขึ้นครับ ทางเดียวที่เราจะเจริญก้าวหน้าได้ คือการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคที่มองอยู่ข้างหน้าที่เห็นอยู่ข้างหน้า นะครับ ใครที่สามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ และยาก ได้ คนนั้นมีโอกาสเติบโตในหน้าที่การงานมากกว่าคนอื่น ส่วนใครที่ถนัดทำงาน routine ไม่อยากจะกดดันอะไร ฉันก็ชอบชีวิตอย่างนี้ครับ คุณก็จะได้ career path อยู่ประมาณนั้นนะครับ คุณก็ได้ขึ้นเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ ชีวิตผมเนี่ยตอนแรกผมก็เป็นเหมือนน้องเลย ผมคิดเหมือนน้องเลย ผมทำงาน สอง ปีแรกผมได้ขึ้นเงินเดือนนิดเดียวมากนะสามประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่เราทำเต็มที่ แต่วันที่เราเปลี่ยน mindset ว่าปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ใครไม่กล้าทำผมใช้คำนี้เลยนะ ใครไม่กล้าทำไม่กล้าทำโปรเจกต์นี้ ไม่กล้าทำเรื่องนี้ ให้ตัวเองอาสาเลยครับ เหตุผลคือถ้าคุณทำไม่สำเร็จ คุณ fail ไหม คุณไม่ fail นะ เพราะไม่มีใครกล้าคุณได้เท่าเดิม แต่ถ้าคุณสำเร็จคุณจะไปแบบจรวดเลย หน้าที่การงานคุณโตแบบจรวดเลย และผมเป็นอย่างนั้นจริงๆสองปีแรกแบบนี้ แต่หลังจากเปลี่ยนวิธีคิดมองปัญหามองความท้าทายโตแบบจรวดเลยครับ เงินเดือนก็โตแบบจรวดเลยครับ และหน้าที่การงานโตแบบจรวดทุกอย่างมันจะก้าวแบบจรวด เพราะฉะนั้นความกดดันมันแค่พื้นฐานครับ เรื่องจิ๊บจิ๊บ จริง แต่ถ้าความฝันใหญ่เรามองมองมองปัญหาเป็นเรื่องที่จะเป็นบันไดให้เราไปถึงเป้าหมายเนี่ย เนี่ยคือสิ่งที่เราควรคิดมากกว่าครับ ขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้มีคำถามอีกไหมคะ